เอาลงมากันเต็มเลยครูมาเดี๋ยวผมเป็นพี่เลี้ยงเอง
เออมาเลยมาเลยมามาต้องการต้อง
มามา ร้านเองร้านเองเลย ร้านเองร้านเองร้านเองอ่าร้านน่าคิดเองนะดินะ ร้านน่าคิดเอง ร้านน่าคิดเอง น่าคิดเองอยู่นี่ กูบอกมาเอาอยู่จะว่ายังบอกมา
ไปเอาของของท่านกลับมา
จะว่ายังบอกมาบอกมา
ท่านไปเอาของของท่านกลับมา
จะว่ายังบอกมากู
ท่านไปเอาของของท่านกลับมา
เอาจะบอกยังบอกมา เอาบอกมา
หลบหลีก
เอาชี้ออกมาชี้ออกมาเอาแก้วมาเลยก็ได้เอาแก้วมาดูดิ เออเอาแก้วขึ้นมาสิเอาแก้วขึ้นมาสิ เอาปู สี่บอกยังเขาว่าในทีนะมาพัฒมาพัฒนาที่สูบยาบอก มาสูบนะ เอาเอายังจะเอายังบอกว่า
ท่านลูกขอให้ท่านพูดให้คนทั้งหมดรู้ว่าท่านจะเอาอะไร
เอาบอกว่า
ท่านต้องพูดภาษามนุษย์ท่าน
ห้ามพูดภาษาบาดาล
ทุกคนต้องเข้าใจ
ห้ามพูดภาษาบาดาล
ห้ามพูดภาษาของท่าน
ปูปูปูพูดภาษาอีสานเขาก็ได้เอาบอกง่ายๆซะ บอกมา เดี๋ยวเราผมเปิดให้ก็ได้ เอาผมเปิดให้ละเอา เปิดปากให้ละเอา สังสูปุสัมภะสังสูปุสัมภะสังสูปุสัมภะเอา สี่เอาอย่างน้อยดิ
ชีจะเอาลูกแก้วเปิดพระโอษฐ์ไม่ได้
โอด
ถ้าจะเอาลูกแก้วเปิดพระโอษฐ์ไม่ได้ถ้าจะเอาลูกแก้วถามให้ท่านพยักหน้าใช่ไหมใช่ไหม
โอดโอด
เอาถามมาเลยก็ได้เอาถามมาจะได้พยักหน้า
ท่านต้องการลูกแก้วลูกนั้นใช่ไหม
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาเหรอ
เอาหรือเปล่าถ้าเอาพยักหน้า
เอา
เอา
แล้วพี่เลี้ยงไปเอาลูกแก้วกลับมาเลยค่ะ
เอาลูกแก้วมาเลยครับ เอามาไว้ที่นี่
มันเป็นของของท่านท่านจะแสดงยังไง
ท่านต้องรักษา
ปู่ต้องพูดออกมานะ
ท่านเอา
กูว่ามาให้กูมาเถียงกันจังซี่อยู่นะกู
โอ้โลกเต็มๆแบบนี้
ใช่
เออ
แกไม่อยากให้มาเถียงกัน
เออ
เอาอย่างไง
ลูกขอโทษท่านแต่มันคือของของท่านไม่ใช่เหรอ
บอกมาเลยปู
ของของกูกูบ่แพง
โอ้เสียงปูด้วยเนาะ
แต่ว่าสู้อย่ามาเถียงกันมาว่ากันอยู่นี่
เสียงปูเสียงปู
มนุษย์น่ะมันมีความโลภ
เอา
เอาทุกอย่างกลับคืนมาที่นี่ที่นี่จะต้องมี
สู้เอาไปได้สู้เอาไปบูชากูบ่ให้
ใครจะเอาไปที่ไหนก็ได้อันที่นี้เป็นตำหนักปู่ปู่ต้องการทำสมาธิ
ครบ แน่ใจเหรอ
ปู่ต้องการปฏิบัติธรรม
แน่ใจเหรอ คุณอย่าตอบแทนท่านท่านต้องการไปเกิด
ผมไม่ได้ตอบแทนท่าน
งั้นหยุดก่อนได้ไหมอ่าปูที่เอายัง
ท่านต้องการไป
กูบ่แพงกูบ่แพง
เราหยุดก่อนได้ไหมอืมอ่าบอกต่อปู อันนี้ผมมาจากอุบลนะไม่รู้จักกันนะ
สูที่เอาไปใส่แก้วกูของกูสูเคารพสูบูชาแต่ว่าสูอย่าแย่งกันงานกัน
อย่าญาติกัน
ไม่มีใครกัดการปู
ยากยากยากอย่าแย่งกัน
ไม่มีใครแย่งจะเอามาไว้ให้ท่านนี่แหละของของท่านท่านต้องการบารมีมีคนเอามาให้ท่านแต่ท่านต้องใช้ไม่ใช่เหรอไม่งั้นท่านไม่ลากพวกเรามาหรอก
เอาต่อเลยปู
กูกู อันนั้นกู กูว่าอยากให้สูมาให้ว่าด่ากันอยู่นี่
ไม่อยากมาทะเลาะกันอยู่ตรงนี้ให้แบบปองดองกันซะลักษณะที่ว่าเป็นมิตรกันยังไงก็ลูกหลานพระนาพระนายานาคาอยู่แล้ว แม่เออ
แล้วปล่อยให้ลูกมันเอาของของพ่อแม่ออกไปเหรอ
เดี๋ยวไปก็เป็นเรื่องเอง
รู้ไหมมันเอาไปทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็เป็นเรื่องเองกันละ
รู้ไหมสิ่งที่ปู่อยากได้คืออะไรไม่ได้อยากได้สิ่งของสิ่งที่ปู่อยากได้คืออยากให้มนุษย์ปฏิบัติธรรมให้
ถูกต้อง
พวกคุณเด็ดบาบนาให้ปู่ได้แค่ไหน นี่คือสิ่งที่อยากปู่ให้ได้
แล้วรู้ไหมพวกเรามาทำอะไร
สิ่งของที่เอามาน่ะ
แล้วรู้ไหม
เอาไปได้ทั้งหมดเลยปู่ไม่เคยหวงของของปู่น่ะ
มึง อะโมโหใส่กู มึงรู้ไหมว่าพวกกูมาทำอะไร
ไม่ได้โมโหใส่ใคร
กูมาทำให้กู กูมาทำให้พ่อของกูถ้ามึงไม่รู้ถึงจุดประสงค์ของพวกกูมึงอย่ามา จริงไหม พวกกูไม่เจตนาร้ายไหมกูถามหน่อยกูสร้างความเดือดร้อนกูไปเรียกคนอื่นมากราบไหมกูไม่ได้ทำเลย
สิ่งที่ปู่กำลังสื่อ
กูมาเพื่อแสดงความมีอำนาจของกู เข้าใจไหมกูไม่มีเจตนาร้าย กูจะบอกว่า พวกมึงทำกับกูก่อนมึงไม่รู้หรอว่ากูเป็นใคร เจอกับกูในนรก กูเป็นเจ้าของนรกมึงจำเอาไว้ที่นี่ก็คือที่ของกู
ปู่ไม่ได้อยากจะให้ใครมาทะเลาะกัน สิ่งที่ปู่ต้องการคือให้ลูกหลานมากราบไหว้สักการะ
ออกแล้วปู่ออกได้แล้ว
ใครเอามาถวายก็เป็นของของคุณนั้นเอาไปได้
ปู่ ผมจะพูดกับปู่นะ ผมมาที่นี่เพื่อเอาของของปู่คืนปู่รู้อยู่ท่านล่างนี้เป็นของจริงขอให้ของของปู่กลับมาคืนที่นี่ทั้งหมด ท่านต้องรู้ว่าท่านต้องการอะไรมีแต่ผีลายล้อมไปหมดท่านไม่รู้เหรออยู่กับผีอยู่ได้ยังไง ที่นี่เป็นสวรรค์เราสร้างที่นี่ให้เป็นสวรรค์ไม่ได้ให้เป็นนรก รู้ไหม ที่นี่คือสวรรค์ทำให้มันเป็นสวรรค์สิปู่ เราไม่ได้แรงนะแต่พวกมึงไม่เคยเข้าใจพวกกูเลยกูสร้างที่นี่มากับมือของพวกกูเอง พวกมนุษย์นี่แหละมาทำลายรู้ไหมบ้างอยากให้คนมาทำบุญถามหน่อยมาเนี่ยมีใครมาทำบุญไหมมีแต่มาขอไม่เคยมีใครมาให้เลยพระอยู่ข้างนอกเคยเข้ามาไหม
ถอน
เคยเข้ามาสวดมนต์ให้พวกเราบ้างไหม
ถอนแล้ว
ปู่จะเอาบารมีจากไหนมีแต่ให้
แต่อุปสมบทว่า ถอน
ใช่สิ่งที่
ทำอะไรถึงจะ
ถอน
ปู่ให้
พอ
สิ่งที่ปู่ให้ปู่ไม่ได้ว่าใครจะเอาไปปู่ไม่ได้ว่าแต่ปู่ไม่อยากให้ใครมาทะเลาะกันในข้าง
กูถอน วัดวัทุหรือวัดวัทุถอนกู วัดวัทุหรือวัดวัทุ
เราไม่ได้ทะเลาะแต่เราต้องการทำทุกอย่างให้กลับคืนมาเจ้าต้องได้ยินทั้งสองฝั่งไม่ใช่ได้ยินเพียงฝั่งเดียว
ใน ได้ยิน ไม่เราไม่ได้ยินเขาแล้วก็เราไม่ได้ยินเจ้า
ถอนถอน
ใช่เพราะฉะนั้นเจ้าต้องฟัง
ปู่ต้องการความสงบ
และก่อนที่เจ้าจะแหกปากด่าชาวบ้านเขาฟังเจ้าก็บำเพ็ญมาเยอะ
ปู่ต้องการความสงบ ปู่ต้องการความสงบ
มาถอนยังกูถอนไป ไปนี่เมื่อเขา
ท่านที่นี่คือที่ของสวรรค์ขอให้ท่านจำเอาไว้แล้วขอทำให้ที่นี่เป็นที่สวรรค์เราอยากให้มนุษย์เข้ามาแล้วรู้สึกถึงความร่มเย็น ไม่ใช่มามีแต่การแข่งแย่งชิงดีกันมาอวดอ้างอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่นี่ท่านใหญ่ที่สุด ที่นี่ท่านใหญ่ที่สุดจำเราไว้ไม่ว่าสิ่งใดที่อยู่แถวนี้ขอให้รับรู้
ไปลงไปดีกว่า พอโยมพอรอหันมา หายไปเลยลูกหายไปเลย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  พุทโธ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 
ครับปู่ครับนิมนต์ครับนิมนต์
นิมนต์แล้วครับนิมนต์
ครับครับนิมนต์ครับ
พุทโธพุทโธไป ไปแล้วหนึ่งผมเห็นเป็นนิมนต์ สาธุสาธุ ไปนิมนต์ไปพุทโธ โยมพอบนถาไป ไปตุกปตาตุกปยปตาตุกปยปตาตุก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 ปตา ภาวนาเพื่อเราตุก